ย้อนรอยทีมชาติไทยกับการเป็นเจ้าแห่งอาเซียน ณ ปัจจุบันทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทีมชาติไทยเป็นแชมป์ในรายการนี้มามากถึง เจ็ด ครั้งจากทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับย้อนรอยทีมชาติไทยกับการเป็นเจ้าแห่งอาเซียนเริ่มจากในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ ซึ่งทีมชาติไทยมีธวัชชัยสัจจากุลหรือบิ๊กหอยเป็นผู้จัดการทีม และในยุคนั้นก็มีกองหน้าตัวความหวังอย่างเนติพงศ์ศรีทองอิน และดาวรุ่งอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง และทีมชาติไทยก็ทำได้สามารถเป็นแชมป์ครั้งแรก ซึ่งในนัดชิงชนะเลิศทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของซิโก้ในนาทีที่ เก้า ซึ่งนอกจากทีมชาติไทยจะได้แชมป์แล้ว นักเตะอย่างเนติพงศ์ศรีทองอิน ก็คว้ารางวัลดาวซันโวสูงสุดที่ยิงไป ห้า ประตูในรายการนี้ จากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ได้จัดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล และก็สามารถผ่านเข้ารอบโดยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม แต่ก็น่าเสียดายที่ไปพลาดท่าแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามในรอบรองชนะเลิศศูนย์ประตูต่อสาม ทำให้ในปีนั้นคว้าได้แค่อันดับที่สี่ และเป็นทีมชาติสิงคโปร์ที่คว้าแชมป์ไป ในปี สองพัน ทีมชาติไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งทีมชาติไทยได้ตั้งความหวังไว้อย่างมาก โดยมีปีเตอร์วิทเป็นกุนซือใหญ่ และมีนักเตะดาวดังมากมาย เช่นเกียรติศักดิ์เสนาเมือง เทิดศักดิ์ใจมั่น ดุสิตเฉลิมแสน วรวุฒิศรีมาคะ ตะวันศรีปาน และชุดนั้นก็พาทีมชาติไทยทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศโดยในรอบชิงชนะเลิศเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งได้ประตูจากวรวุฒิศรีมาคะที่ยิงไป สาม ลูก และอีกหนึ่งลูกจากธนงศักดิ์ประจักษ์ตา พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนครับ ซึ่งในปีนั้นถือเป็นปีที่ประสบผลสำเร็จของทีมชาติไทย โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง คว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า และวรวุฒิศรีมาคะเป็นดาวซันโวร่วมกับผู้เล่นจากทีมชาติอินโดนีเซียที่ยิงไป ห้า ประตู ถัดมาในปี สองพันสอง เป็นอินโดนีเซียและสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ทีมชาติไทยยังเป็นปีเตอร์วิทที่คุมทัพ และก็พาทัพทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ได้ โดยเอาชนะจุดโทษทีมชาติอินโดนีเซียไป สี่ ประตูต่อสอง หลังเสมอในเวลา สอง ประตูต่อสอง ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ จากชูเกียรติหนูสลุงและเทิดศักดิ์ใจมั่น และก็เป็นเทิดศักดิ์ใจมั่นที่คว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า จากนั้นในปี สองพันสี่ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้เปลี่ยนกติกาให้มีเจ้าภาพแค่รอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็เป็นทีมชาติมาเลเซียและทีมชาติเวียดนามเป็นเจ้าภาพส่วนรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศใช้การแข่งขันแบบเย่าเยือนด้วยทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของอดีตผู้เล่นทีมชาติเยอรมันอย่างซิกกี้เฮลซึ่งได้สร้างทีมสายเลือดใหม่ขึ้นมาแต่ก็พาทีมชาติไทยชุดนั้นจอดแค่รอบแบ่งกลุ่มซึ่งในปีนั้นเป็นทีมชาติสิงคโปร์ที่คว้าแชมป์ไป และในปี สองพันเจ็ด ทีมชาติไทยและทีมชาติสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินและก็พาทีมชาติไทยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศซึ่งในนัดแรกของรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยบุกไปพ่ายทีมชาติสิงคโปร์หนึ่งประตูต่อสองและในนัดที่สองทีมชาติไทยกลับมาเล่นในบ้านก็ทำได้แค่เสมอกับทีมชาติสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งรวมสองนัดทีมชาติไทยแพ้ต่อทีมชาติสิงคโปร์ไปสองประตูต่อสามซึ่งทีมชาติไทยได้ประตูจากพิพัฒน์ต้นกันยาที่ยิงได้ทั้งสองนัด ในปี สองพันแปด ทีมชาติไทยเป็นเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มอีกครั้งส่วนอีกกลุ่มเป็นทีมชาติอินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพซึ่งในปีนี้ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของปีเตอร์ลีดได้ตั้งความหวังที่จะทวงแชมป์กลับคืนมาซึ่งนำทัพโดยดาวดังอย่างดัสกรทองเหลาธีรเทพวิโนไทยสุเชานุชนุ่มสินทวีชัยหทัยรัตนกุลสุรีสุขะสุธีสุขสมกิจและดาวรุ่งอย่างธีรศิลป์แดงดาและปีเตอร์ลีดก็พาทีมชาติไทยทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยเข้าไปพบกับทีมชาติเวียดนามซึ่งในนัดแรกทีมชาติไทยเปิดราชมังแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองด้วยได้ประตูจากรณชัยลังซิโยจากนั้นในนัดที่สองบุกไปเสมอทีมชาติเวียดนามหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดารวมสองนัดเป็นทีมชาติไทยแพ้ไปสองประตูต่อสามซึ่งในปีนั้นธีรศิลป์แดงดาเป็นดาวซันโวร่วมกับสองผู้เล่นจากทีมชาติอินโดนีเซียและทีมชาติสิงคโปร์ที่ยิงไปคนละสี่ประตู ถัดมาในปี สองพันสิบ ที่ทีมชาติอินโดนีเซียและทีมชาติเวียดนามเป็นเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของไบอันลบสั้นแต่ก็พาทีมชาติไทยจอดแค่ป้ายรอบแบ่งกลุ่ม จากนั้นในปี สองพันสิบสอง ทีมชาติไทยกลับมาเป็นเจ้าภาพรอบแบ่งกลุ่มและมีทีมชาติมาเลเซียเป็นเจ้าภาพอีกหนึ่งกลุ่มซึ่งในปีนี้ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของวินฟรีดเชเฟอร์ได้ตั้งความหวังว่าจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้หลังไม่ได้สัมผัสมาตั้งแต่ปี สองพันสอง ซึ่งนำทัพโดยดาวดังอย่างภานุพงษ์วงศาที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมกวินธรรมสัจจานันท์ธีรทรบุญมาทันอดุลละโซดัสกรทองเหลา ธีรศิลป์แดงดาและอีกหลายคน และเชเฟอร์ก็พาทีมชาติไทยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งในนัดแรกได้บุกไปพ่ายสิงคโปร์หนึ่งประตูต่อสามโดยได้ประตูจากอดุลลาโซและในนัดที่สองทีมชาติไทยได้กลับมาเล่นในบ้านก็เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของกีรติเขียวสมบัติแต่ก็ไม่เพียงพอต่อการเป็นแชมป์รวมสกอร์สองนัดทีมชาติไทยพ่ายต่อทีมชาติสิงคโปร์ไปสองประตูต่อสามซึ่งในปีนั้นเป็นธีรศิลป์แดงดาที่คว้ารางวัลดาวซันโวที่ยิงไปห้าประตู ถัดมาในปี สองพันสิบสี่ ที่สิงคโปร์และเวียดนามเป็นเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองซึ่งเป็นการสร้างทีมใหม่โดยต่อยอดจากชุดผู้เล่น ยู ยี่สิบสาม เช่นผู้เล่นอย่างชนาธิปสงกสิน สารัชอยู่เย็นชาลิวซับปุยนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมธนบูรณ์เกษารัตน์และนักเตะชุดนี้ก็พาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มโดยชนะทั้งสามนัดและก็เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศกับทีมชาติมาเลเซียซึ่งในนัดแรกเปิดราชมังเอาชนะได้ก่อนสองประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของชาลิวซับปุยและเกิกฤทธิ์ทวีการและในนัดที่สองทีมชาติไทยต้องออกไปเยือนที่บูกิจจาริวและก็เป็นเจ้าบ้านที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่าโดยออกนำไปสามประตูต่อศูนย์แต่หลังจากนั้นก่อนหมดเวลาในนาทีที่แปดสิบเอ็ดเป็นชาลิวซับปุยที่ยิงประตูตีไข่แตกไล่ขึ้นมาและถัดมาในนาทีที่แปดสิบแปดเป็นชนาธิปสงกสินที่ยิงประตูที่สองพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพปี สองพันสิบสี่ รวมสกอร์สองนัดทีมชาติไทยเอาชนะไปสี่ประตูต่อสามทำให้แฟนบอลกลับมามีความสุขอีกครั้งหลังจากทีมชาติไทยไม่ได้สัมผัสกับถ้วยใบนี้มานานถึงสิบสี่ปีซึ่งในปีนี้เป็นชนาธิปสงกสินที่ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของรายการ จากนั้นในปี สองพันสิบหก ที่เมียนมาและฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งในปีนี้โค้ชซิโก้ได้ต่อยอดจากผู้เล่นเมื่อสองปีที่แล้วและได้เพิ่มผู้เล่นรุ่นใหญ่เข้ามาในทีมเช่นสินทวีชัยหทัยรัตนกุลธีรทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดากรวิทย์นามวิเศษและทีมชาติไทยก็ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มโดยเข้าไปเจอกับทีมชาติเมียนมาในรอบรองชนะเลิศและทีมชาติไทยก็เอาชนะไปรวมสกอร์สองนัดหกประตูต่อศูนย์โดยเข้าไปชิงกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งในนัดแรกทีมชาติไทยบุกไปแพ้หนึ่งประตูต่อสองโดยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดาจากนั้นในนัดที่สองได้กลับมาเล่นที่ราชมังเป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากลูกยิงของศิโรจน์ฉัตรทองทั้งสองลูกรวมสกอร์สองนัดเป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองคว้าแชมป์อาเซียนคัพปี สองพันสิบหก และชนาธิปสงกสินได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าส่วนดาวซันโวเป็นของธีรศิลป์แดงดาที่ยิงไปหกประตู ถัดมาในปี สองพันสิบแปด รายการชิงแชมป์อาเซียนได้ยกเลิกระบบเจ้าภาพโดยใช้ระบบเหย้าเยือนแทน ซึ่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมิโลวานรายเยวัตซึ่งมีนักเตะตัวหลักเช่นศิวลักษ์เทศสูงเนิน เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว พรรษาเหมวิบูลย์ อดิศักดิ์ไกรสอน และทีมชาติไทยก็ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเข้ามาเล่นรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งในนัดแรกทีมชาติไทยบุกไปเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์และในนัดที่สองทีมชาติไทยเปิดราชมังทำได้แค่เสมอกับทีมชาติมาเลเซียไปสองประตูต่อสองด้วยทีมชาติไทยได้ประตูจากการทำเข้าประตูของผู้เล่นทีมชาติมาเลเซียและพรรษาเหมวิบูลย์ทำให้รวมสกอร์สองนัดเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองแต่ทีมชาติไทยต้องตกรอบด้วยกฎการยิงประตูทีมเยือนซึ่งในปี สองพันสิบแปด นั้นเป็นทีมชาติเวียดนามที่คว้าแชมป์มาได้ด้วยรางวัลดาวซัลโวเป็นของอดิศักดิ์ไกรสอนที่ยิงไปถึงแปดประตู ในปี สองพันยี่สิบ เกิดสถานการณ์โรคระบาดของไวรัสโคโรนาทำให้ยกเลิกระบบเหย้าเยือนเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางและเป็นประเทศสิงคโปร์ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันโดยทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งได้จัดชุดใหญ่เพื่อทวงแชมป์กลับคืนมาจากเวียดนามโดยมีผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนเข้ามาทั้งกวินธรรมสัจจานันท์จาก โอ เอส ลูเวน ธีรทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนาธิปสงกสินจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรและธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้มาผนึกกำลังกับผู้เล่นในไทยลีกเช่นธีรศิลป์แดงดา สารัชอยู่เย็น สุภโชคสารชาติ บดินทร์ผาลา อดิศักดิ์ไกรสอนและผลงานก็เป็นไปตามเป้าเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มที่ยิงไปถึงสิบประตูและเสียเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นซึ่งเข้าไปพบกับแชมป์เก่าอย่างทีมชาติเวียดนามซึ่งในนัดแรกเป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ด้วยลูกยิงของชนาธิปสงกสินทั้งสองลูกและในนัดที่สองก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติอินโดนีเซียด้วยในนัดแรกเป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของชนาธิปสงกสินสองลูกและสุภโชคสารชาติกับบดินทร์ผาลาคนละหนึ่งลูกทำให้ในนัดที่สองเล่นแบบผ่อนคลายขึ้นด้วยทั้งสองได้เสมอกันสองประตูต่อสองซึ่งทีมชาติไทยได้ประตูจากอดิศักดิ์ไกรสอนและสารัชอยู่เย็นทำให้ทวงแชมป์แห่งการเป็นเจ้าอาเซียนกลับคืนมาได้ซึ่งในปีนี้ชนาธิปสงกสินรับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าส่วนรางวัลดาวซัลโวเป็นของธีรศิลป์แดงดาร่วมกับชนาธิปสงกสินและผู้เล่นจากทีมชาติฟิลิปปินส์และมาเลเซียที่ยิงไปคนละสี่ประตู จากนั้นในปี สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันได้กลับมาใช้ระบบแบบเหย้าเยือนอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มาโน่โพกิ้งไม่สามารถจัดเต็มนักเตะได้ เนื่องจากชนาธิปสงกสินติด pre-season กับคาวาซากิฟอนตาเล่ สุภโชคสารชาติติดภารกิจกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร รวมทั้งสุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม รัตนากรใหม่คามิที่เดินทางไปหาประสบการณ์ร่วมซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษ แต่มาโน่ก็พาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มอีกครั้ง ด้วยเข้าไปเจอกับทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งในนัดแรกบุกไปพ่ายทีมชาติมาเลเซียศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จากนั้นในนัดที่สองกลับมาเล่นในบ้าน เป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของธีรศิลป์แดงดาบดินทร์ผาลาและอดิศักดิ์ไกรสอนทำให้เข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งในนัดแรกทีมชาติไทยบุกไปเสมอด้วยสกอร์สองประตูต่อสองด้วยได้ประตูจากปรเมศอาจวิไลและสารัชยูเย็น จากนั้นในนัดที่สองทีมชาติไทยสามารถกลับมาชนะในบ้านได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยได้ประตูจากลูกยิงของธีรทรบุญมาทันทำให้คว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่เจ็ดมาครองได้ ซึ่งรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าเป็นของธีรทรบุญมาทัน ส่วนธีรศิลป์แดงดาเป็นดาวซัลโวร่วมกับผู้เล่นจากทีมชาติเวียดนามที่ยิงไปคนละหกลูก และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาชาทดะอิชิอิจะสามารถพาทีมชาติไทยป้องกันแชมป์อาเซียนครับและจะเป็นเจ้าอาเซียนสมัยที่แปดได้หรือไม่ ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไรครับและชอบทีมชาติไทยในยุคไหนที่สุดคอมเมนต์บอกมากันหน่อยครับ ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ